เผยเรนเดอร์ OPPO A ห้าห้า สี่ จี ทั้ง สอง สี คาดใช้ชิป Helio จี แปดแปด ให้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับ กับ Lazada PAYDAY ลดล้างสต็อก ช็อปคุ้มส่งท้ายเดือน ลดล้างสต็อกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Flash Sale ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูปองส่งฟรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ ถึง สอง ตุลาคมครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ความละเอียดสูงของ OPPO เอ ห้าสิบห้า สี่ จี เผยออกมาให้เห็นกันแล้วนะครับ พร้อมทั้งยังมีข้อมูลสเปคบางส่วนออกมาด้วยครับ โดยภาพเรนเดอร์นี้มาจาก แอท อีฟลี มีทั้งตัวเครื่องสีดำผิวด้าน และสีน้ำเงินไล่เฉดสี มีหน้าจอเจาะรูฝังกล้องหน้า ดีไซน์โดยรวมตรงกับที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอีกว่าจะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดแปด ให้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล พร้อมช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO เอ ห้าสิบห้า สี่ จี จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดียผ่านทาง Flipkart เร็วๆนี้ครับ ส่วนจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ